สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC หลาอุ๋งอิ๋งครับ เอามื้อนี้ครับบรรยากาศสดๆ ตอนนี้ครับประมาณ 6 ทุ่มกว่าๆ แล้วครับพี่น้อง ในการแสดงที่อุดรนะครับ สนามที่ 2 หลังจากเปิดฤดูกาลมื้อนี้นะครับ พี่น้องได้มาพบมาพ้อครับบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ที่ชื่นชอบอีหล่าแล้วก็มาให้กำลังใจอีหล่าท่านนี้คือขออนุญาตนะครับป๋าครับป๋าชื่อหยังครับผม
วีรวิทย์ครับ
วีรวิทย์ครับป๋านี่เป็นข้าราชการเกษียณ
ผมทำงานอยู่ออมสินผมเกษียณแล้วครับ
อะไรครับ
ทำงานแบงค์ครับ
อ๋อ
ออมสิน
ทำงานแบงก์ออมสินนะครับเพิ่นเกษียณมาแล้ว
3 ปีแล้ว
3 ปีนะครับ ท่านเคยเป็นทำงานแบงค์นะครับเกษียณมาทำนี่ครับเพิ่นเป็นชาวอุดรนะครับ เดิมทีเคยเบิ่งหมอลำมาก่อนบ่ครับท่านครับ
บ่
บ่เฮ็ดจังไดจังไดมาเบิ่งหมอลำ
มันมีคลิปของอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นมา ผมก็เลยเด็กน้อยคนนี้น่าสนก็เลยตามเบิ่ง พอตามเบิ่งมากันตั้งแต่นั้นก็นอนตี 3 ตี 4 ทุกมื้อ
อ๋อตั้งแต่อีหล่ามาสมัครกับแม่หลังฮ้านเนาะแน่นี่คือท่านนะครับ
แล้วก็ตามเบิ่งเพิ่นทุกคลิปทุกไลฟ์สด
เพิ่นสนับสนุนนะครับมื้อนี้เห็นว่ามีมาลัยน้ำใจมาให้อีหล่านำเนาะครับเนาะมาให้หน้าเวทีนะครับ ก็เลยได้เห็นพอดีคุยกันกับพ่ออชิตะอยู่ข้างเวทีนะครับ เห็นคุณพ่อเพิ่นเข้ามาหาลูกสาวนะครับพอเห็นตัวจริงแล้วเป็นยังไงครับ
โอ้ตัวจริงน่าฮักอีหลี
อ๋อน่าฮักเนาะครับเนาะ
ตัวเล็กๆขาวน่ารัก
นะครับอีหล่าเฮาเนี่ยน่ารักทั้งบุคลิกแล้วก็มารยาทนะครับนะพอดีพ่อเพิ่นได้มาสัมผัส
น้อยๆขาวๆน่าฮักสมส่วน
ครับครับ
เสียงก็ดีเสียงสดดี
เสียงสดก็ดีนะครับ นี่คือนะครับความรู้สึกของพ่อนะครับ ถือว่าต่อไปก็จะเป็นพ่อฮักตามเชียร์อีหล่าตลอดนะครับเนาะสนับสนุนนี่ครับ
ตามมาแล้วนี่ล่ะเข้าปีที่ 3นี่ล่ะ
มาจะเข้าปีที่ 3นี่ครับนี่อยู่นำกันกับพ่อฮักนี่พ่อตะครับพ่อชิตะนะครับ
ซื้อไลฟ์สดตลอดของ
อ๋อครับครับครับบรรยากาศนี่คือความรู้สึกของคุณพ่อ
วีรวิทย์
วีรวิทย์นะครับเพิ่นเคยเป็นนายแบงค์ครับนายแบงค์นะครับเกษียณมาแล้ว 3 ปีนายแบงค์ออมสินนะครับพี่น้องมื้อนี้กับว่า
ทำงานล่าสุดอยู่ออมสินเป็นผู้อำนวยการเขต
ผู้อำนวยการเขตนะครับมื้อนี้ดีใจครับดีใจดีใจนะครับที่ได้มาเบิ่งอีหล่าเวทีหน้าเวทีสดๆว่าซั่นครับเพิ่นว่าเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพี่น้องครับ อ้าว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไอ้คุณพ่อนะครับ จังได๋ก็ทุกแรงใจนะครับ หัวใจดวงเดียวคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ อีหล่าเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับ เหมือนแม่เหล็กดึงดูดให้พลังรักหลายๆ ครอบครัวหลายๆ บ้านฮักนะครับ เข้ามาตามให้กำลังใจอีหล่านะครับ นี่คือ
ได้สติกเกอร์
แน่ มื้อนี้ได้สติกเกอร์ แน่ ได้จากพ่อชิตะ สติกเกอร์
พ่อชิตะให้สติกเกอร์
ครับ สติกเกอร์นะครับ ติดเป็นแจ้งอุ๋งอิ๋งนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพ่อนะครับ เอา
เดี๋ยววันที่ 28 เดือนหน้าไปเบิ่งอยู่ ที่ว่าเถ้าแก่น้อย
อ๋อ อุดรจะมีงานไอ้คอนเสิร์ต มื้อนั้นโคราช ที่โคราชผมไป ผมได้ไลฟ์สดให้เบิ่งเนี่ย เดี๋ยว 28 ผมก็สิมา
28 ตุลานี่มั้ง
แม่นครับ ตุลาครับ ตุลา บรรยากาศมื้อนั้นอยู่โคราชก็ห้างแตกครับ ห้างแตกนะ จังใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจในฤดูกาลนี้ครับ อีหล่าน้อยเฮาขึ้นลำนะครับ มื้อนี้ก็สิซอดแจ้งของตี 5 นะครับ เอานะครับ ขอบคุณนะครับ พอพากันนะครับ ได้มานั่งคุยกันนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทั้งรอบๆ นะครับ ช่วงนี้คนแน่นนะครับ อาญะอีกแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปพบบรรยากาศครับ ครับ เอาไปส่ง
พูดน่ะมาโค้งออก
ครับ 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันอีกครับ ครับผม นี่ครับ คุณพ่อนะครับ เพิ่นก็กำลังสิเดินทางกลับนะครับ อดีตผู้บริหารของผู้จัดการภาคนะครับ ของออมสินนะครับ โอ้ นะครับ นะครับ มีแต่ผู้ที่นะครับ ฮักนะครับ ในตัวความเป็นอีหล่าน้อยของเฮานะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศคนอาญะอาญะครับ โอ้
พระโอรสพระเจ้าค่ะ พระโอรส เห็นแล้วพระเจ้าค่ะ พระโอรสพระเจ้าค่ะ เห็นแล้วหรือเปล่า เห็นแล้วพระเจ้าค่ะ ไหนน้อง ไหนน้อง เอาอีหลี เอา เอียงน้อตัวเอียง นั่นนะ อยู่กับผู้นั่นล่ะ เฮ้ย ผู้สาว
เอาไปพี่ก็ขอคนที่อ้อมขอไปข้างหลัง
ฮะ
เบิ่งเก้าอี้ไว้ให้แน่
ครับ ครับ ผมสิย่างเอาเพิ่น
ผู้สาวยังไม่หนีแน่
เสียครับ
ครับ
มันบ่ไหว
ไม่บอกว่าแล้ว
เบิ่งครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับ ตี 1 แล้วพี่น้อง โอ้ย คนยังอาญะอยู่ครับ ผู้คนนะครับ เนี่ย ห้องซื้อวัด
มันเป็นคนหรือเป็นหมากันเหรอ
ผู้ชายอะไรล่ะล่อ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 ที่แสน อันนั้นสำแข็ง
มาสำแข็งสำหาหยัง เอาว่าวเฮาขึ้นมาได้แล้ว
ว่าวของแก้วไหม
ว่าวของแก้วจังไหน ว่าวของเฮา
เฮ้ย แก้วเป็นคนจังไหน
ว่าวของเฮาเอาขึ้นมา
เจ้าเป็นผู้ใดก็เป็นคนเอาแท้
เฮาเองนี่คือพระโอรส
โอ้ พี่น้องชาวอุดรครับ ให้การต้อนรับนะครับ ขนาดจะตี 1 นี่ครับพี่น้อง ยังหลั่งไหลเข้ามา
โอ้ย เจ้าบ่
นะครับ ซึ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ บรรยากาศนะครับในการแสดงมื้อนี้นะครับ ปลอดฟ้าปลอดฝนครับพี่น้องนะครับ ดาว ดาว ดาวขึ้นเต็มฟ้านะครับ แล้วก็สนามนี่ก็เป็นพื้นคอนกรีตครับ พื้นสนามก็ดีนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งคนภายในจักหน่อยคนอาญะนะครับ
และในหัวใจนี้แก้วอยู่แล้วว่าเพิ่นเป็นไผ แต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทางแก้ว แก้วสิลองเด้อเสแสร้ง และแก้วสิลองเด้อเสแสร้ง คำหัวแข็งบ่ยอม
นี่พาพี่น้องมา
ไปยังอีก
นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งคนครับ เต็มอาญะครับพี่น้อง
มาเสียแล้วเป็นหยัง อย่ายังใจอีนางแก่
อาญะครับ อาญะ
เสด็จพี่ ถ้าเสด็จพี่อยากได้ว่าว เสด็จพี่ต้องรับปากสัญญากับแก้วก่อนได้บ่เพคะ
ไอ้ภาษารับปากซื่อๆ เป็นกษัตริย์ตั้งแต่บ่ขึ้นคำ เจ้าอยากได้หยังบอกมาเลย
พระองค์ต้องสัญญากับแก้วว่า พระองค์สิให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนั่นบ่แค่บ่เพคะ
สามหาง โอ้ อีนางนี่แม่น ปะโธ่ เว้าจังซี่ เจ้าบ่ย้านคอขาดบ่ฮะ ฮะ
ก็ลองเบิ่งติล่ะเพคะ แล้วว่าคนของหม่อมฉันเนี่ย กับว่าพระองค์เนี่ย อันนี้มันสิขาดก่อนกัน สิ
โอ้ย
พระองค์ถอยออกพระเจ้าค่ะ แม่นยอมเอาพระเจ้าค่ะ
เอายอมก็ได้ นี่นะว่า เอ้ย คนสวย เอา เฮายอมได้ ตกลงก็ได้ วันที่
นะครับ 30 กุมภา พี่น้อง ข้างซ้ายขวานี่แน่นเลยครับ
30 กุมภา เฮาจะเสนามานี่จัดขบวนขันหมากเข้ามารับเจ้าเข้าไปในเวียงในวัง ตกลงตามนี้บ่
แก้วสิได้ผัว แก้วสิได้ผัวแล้ว อีแม่ แก้วสิได้ผัวแล้ว
นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้อง ในการนะครับ ในการเปิดฤดูกาล วันที่ 2 นะครับ ที่ออกเมื่อคืนนี่ เมื่อวานอยู่สนามขอนแก่นนะครับ
เอาว่าขึ้นมา
พาพี่น้องมาพบกับบรรยากาศครับ
เออ 30 กุมภานี่ล่ะ เอามาได้แล้ว
บ่ พระโอรสอยากได้ต้องหอมแก้มแก้วก่อนบาดนี้
โอ้ย สิมาหอมอีหยัง หอมเลย หอมเลย
เอาครับ พี่น้อง ในคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้อง
หอมก็ได้
ฝากพี่น้อง FC ไว้ตรงนี้ซะก่อนนะครับ มาเดี๋ยวมาเบิ่ง มื้อนี้มีบุคคลสำคัญนะครับ เพิ่นมาหาอีหล่าน้อยของเฮานะครับ เป็นอดีตผู้จัดการภาคนะครับ ของธนาคารออมสินนะครับ เพิ่นประทับใจในอีหล่านะครับ ก็เลยได้ถามความรู้สึกของเพิ่นนะครับ นี่คือบรรยากาศที่เก็บมาฝากพี่น้องนะครับ นำมาฝากพี่น้อง FC นะครับ ในคลิปนี้ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากสำหรับก่อนครับ สวัสดีครับ